วัดแดงประชาราษฎร์สงบร่มเย็นใจ พระพุทธรูปงามสง่าประดิษฐานอยู่ พระอธิการธงชัยเมตตาธรรมสูงส่งนำพาพุทธศาสนาส่องแสงทั่วลางานบุญประเพณีสืบทอดมาช้านานสงกรานต์เข้าพรรษาออกพรรษางามประกาย ร่วมกันทำบุญสร้างกุศลให้ใจ วัดแดงเป็นศูนย์รวมใจ ของชาวเรา ทำสร้างกุศลชีวิตย่อมเป็นสุข อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีไทย ร่วมกันสืบสานตำนานแห่งวัด วัดแดงจะอยู่คู่เราชั่วกาลนานขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข ขอให้เจริญก้าวหน้าในทุกสิ่ง เชิญมาร่วมงานบุญวัดแดงประชาราษฎร์ร่วมกันสร้างกุศลสืบสานพระพุทธศาสนา วัดแดงยามตายามพระอาทิตย์ส่อง เจ้าอาวาสใจดีมีเมตตาประคอง งานบุญใหญ่จัดขึ้น ทุกๆปี ชาวบ้านหลั่งไหลมาทำบุญทั่วกัน ตักบาตรเช้าวันใหม่ ฟังธรรมเทศนา เสียงสวดมนต์ไพเราะดังก้องทั่วนา รำวงย้อนยุคสนุกสนานเด็กเล็กผู้ใหญ่ร่วมรื่นเริง ทำได้กุศลสงบใจเบิกบานรักษาประเพณีไทย สืบทอดนาน สามัคคีเป็นหนึ่งเดียว ชุมชนเข้มแข็ง วัดแดงเป็นศูนย์รวมใจ มาวัดแดงรู้สึกอิ่มใจ ได้พบไปญาติมิตรคลายทุกโศกไป ขอให้วัดเจริญรุ่งเรืองและขอให้ทุกคนสุขกายสุขใจ เชิญชวนทุกท่านมาทำบุญที่วัดแดง ร่วมสร้างกุศลสืบสานประเพณีไทย ขอให้บุญกุศลส่งผลให้ทุกท่าน ประสบแต่ความสุข ความเจริญ เสียงระฆังดังกังวานชวนใจมาทำบุญ วัดแดงประชาราษฎร์ร่มเย็นเป็นสุขยิ่ง วันนี้วันดีวันมงคลมาวัดแดงกันเถอะ รวมกันทำบุญสร้างกุศลให้ใจเบิกบาน พระอธิการธงชัยนำพาเราทุกคนมาสร้างบุญกุศลร่วมกัน วันนามนต์ถวายสังฆทานฟังธรรมะสอนใจ ร่วมกันตักบาตรข้าวเหนียวปั้นหุ่นคนน้ำงานบุญวัดแดงสืบทอดมาช้านานเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ทำบุญที่วัดแดงชื่นใจยิ่งนัก ได้พบไปญาติมิตรสร้างความรักสามัคคีขอให้บุญกุศลส่งผลให้เจริญ สุขกายสุขใจตลอดไป ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข ขอให้เจริญก้าวหน้าในทุกสิ่ง เชิญมาร่วมงานบุญวัดแดงประชาราษฎร์ร่วมกันสร้างกุศลสืบสานพระพุทธศาสนา ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข ขอให้เจริญก้าวหน้าในทุกสิ่ง เชิญมาร่วมงานบุญวัดแดงประชาราษฎร์ร่วมกันสร้างกุศลสืบสานพระพุทธศาสนา วัดแดงประชาราษฎร์สงบลมเย็นใจ พระพุทธรูปงามสง่าประดิษฐานอยู่พระอธิการทรงใช้เมตตาธรรมสูงส่งนำพาพุทธศาสนาส่องแสงทั่วลา งานบุญประเพณีสืบทอดมาช้านานสงกรานต์เข้าพรรษาออกพรรษางามประการร่วมกันทำบุญสร้างกุศลให้ใจ วัดแดงเป็นศูนย์รวมใจ ของชาวเรา ทำสร้างกุศลชีวิตย่อมเป็นสุข อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีไทย ร่วมกันสืบสานตำนานแห่งวัด วัดแดงจะอยู่คู่เราชั่วกาลนานขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข ขอให้เจริญก้าวหน้าในทุกสิ่ง เชิญมาร่วมงานบุญวัดแดงประชาราษฎร์ร่วมกันสร้างกุศลสืบสานพระพุทธศาสนาวัดแดงงามตายามพระอาทิตย์ส่องเจ้าอาวาสใจดีมีเมตตาประคองงานบุญใหญ่จัดขึ้น ทุกๆปีชาวบ้านหลั่งไหลมาทำบุญทั่วกัน ตักบาตรเช้าวันใหม่ ฟังคำเทศนาเสียงสวดมนต์ไทยรับดังก้องทั่วนา รำวงย้อนยุคสนุกสนานเด็กเล็กผู้ใหญ่ร่วมรื่นเริง ทำได้กุศลสงบใจเบิกบานรักษาประเพณีไทยสืบทอดงานสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวชุมชนเข้มแข็งวัดแดงเป็นศูนย์รวมใจมาวัดแดงรู้สึกอิ่มใจ ได้พบไปญาติมิตรคลายทุกโศกไป ขอให้วัดเจริญรุ่งเรืองและขอให้ทุกคนสุขกายสุขใจ เชิญชวนทุกท่านมาทำบุญที่วัดแดง ร่วมสร้างกุศลสืบสานประเพณีไทย ขอให้บุญกุศลส่งผลให้ทุกท่านประสบแต่ความสุข ความเจริญ เสียงระฆังดังกังวานชวนใจมาทำบุญ วัดแดงประชาราษฎร์ร่มเย็นเป็นสุขยิ่ง วันนี้วันดีวันมงคลมาวัดแดงกันเถอะ
ทางรพ.สต.บางรักน้อยหมู่ 5 ต้องขอขอบคุณมากนะฮะที่ ได้นำอุปกรณ์ทางการแพทย์เครื่องผลิตอ๊อกซิเจนนำมาให้ทางรพ.สต.มีเคสคนไข้ที่ติดบ้านติดเตียงจำเป็นต้องใช้ ต้องขอขอบคุณบริษัทนำวิวัฒน์มากนะครับ ที่ได้ มอบอุปกรณ์ทางการแพทย์มาให้ขอบคุณครับ
พ่อเดินทาง
ทางรพ.สต.บางรักน้อยหมู่ 5 ก็ยังขาดอุปกรณ์ทางการแพทย์อีกจำนวนมากนะฮะเครื่องผลิตอ๊อกซิเจนรถฉุกเฉินที่ใช้นำส่งผู้ป่วยเคสติดบ้านติดเตียงที่เกิดช็อกไม่ทราบสาเหตุอะไรขึ้นมาทางรพ.สต.ก็ต้องขอความกรุณาท่านผู้มี จิต
ไป
อุปการะคุณทุกท่านด้วยนะฮะขอรับบริจาคครับผม ขอบคุณครับ
ค่ะไม่มีก็ต้องเป็นพยาบาลไปทำพยาบาลก็พยาบาลที่อื่นนะ
เลยตอนนี้มา หยุ ดสร้างวัดบ้างเอาเงิน
ทีนี้ว่าโดยโครงการเรา
เอาซื้ออุปกรณ์ให้โรงพยาบาลบ้างดี
ไม่ ได้ช่วยคนครับ
นะฮะ
กว่าอะไรทำนอง
พระ
ยังใช้ชื่อโครงการว่าดูแลพระอาพาธ
เนี้ย
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วก็คือทั้งผู้ยากไร้ก็มีทั้งส่งต่อผู้ยากไร้ที่ไม่มีรักษาจะไปส่งต่อก็จะ
ได้ จ้ะ เหมือนที่หลวง
รับอนุเคราะห์แต่ว่าชื่อโครงการเราอาจจะเป็นชื่อโครงการดูแลพระ
ไม่ใช่ เหมือนที่หลวงพ่อได้บอกว่าตามชายแดนอะถ้าพูดถึงตามชายแดนชนบทเนาะภาคใต้นอกหรือว่าต่างจังหวัดอะอุปกรณ์พวกนี้เป็นสิ่งจำเป็นจริงๆสำหรับคนไข้เท่าที่หนูก็เคยอยู่
โยมเย็
ต่างจังหวัดมาก่อน
บ
โอ้โห
ประชุมเนี่ยหรือพระมาเนี่ยสมภารมาเนี่ยตัวดีเลยบอกให้มาดูแล โรงพยาบาลมั่งได้บุญเยอะอ่ะ
เราต้องใจใช้จริงๆ
ช่วงนี้ ผมก็
คือได้ใช้จริงๆก็สลับกันสลับกัน
ตอนโควิดเนี่ยพระเพอนี่ขี้แตกขี้แตนเหมือนกันนะ
ก็ทีที่
ตายไปเยอะเลย
ถ้าพี่มีอะไรจะฝาก
แล้วก็
เพราะว่าของเราในโครงการเนี่ยมีบริษัทไหนอะไรจะฝาก
พูดถึงจริงๆอ่ะ พระก็เบาหวานความดันกันเต็มไปหมดอ่ะ
นะคะเดี๋ยวหนูจะ
ครับ
ใช่ไหม
ขอท่านใหญ่
ครับผม
ได้
ติดต่อ
เดี๋ยวนี้พระนี่
เพราะว่าในโครงการเรามีหลายบริษัท
จ้ะ
อย่างเครื่องมือแพทย์ที่มาวันนี้มาโดยนำวิวัฒน์
อื
เขาก็สนับสนุนโครงการ
ม
นะครับบริจาคมาทีนึงเป็นร้อยเครื่องอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็เข้าใจคนที่เขาไม่มีมันซื้อไม่ไหวเครื่องเหล่านี้เรารุ่นใหม่เครื่องนึงตก30,000 บาทต่อตัว
มีแต่อ๊อกซิเจนนี่นะ
ใช่ครับ
แพงแพงค่ะพ่อ
ครับเขาบริจาคมา200เครื่องอย่างเงี้ยก็ หลักล้านไปแหละ
คือถ้าเราพอสต ค่ะก็กราบขอบพระคุณนะคะบริษัทนำวิวัฒน์เมดิคอนคอร์ปอเรชั่นนะคะแล้วก็ สะพานบุญกับนมัสการหลวงพ่อขอบพระคุณหลวงพ่อมากที่เป็นสายสะพานบุญที่นำอุปกรณ์ทางการแพทย์มา บริจาคกับรพ.สต.บางรักน้อยของเรานะคะ ซึ่งในเคสของเราพื้นที่ที่ดูแลจะเป็นผู้ป่วยผู้พิการติดบ้านติดเตียง แล้วกลุ่มในเรื่องของ long term care ก็คือนอนติดเตียงระยะยาวนะคะ หรือไม่ก็เป็นลักษณะที่ใกล้จะเสียชีวิตแล้วก็เอามาซึ่งมีความจำเป็นที่ต้องการใช้โดยเฉพาะเรื่องของออกซิเจนตัวที่1นะคะ แล้วก็ต่อมาก็คือในกลุ่มของเตียงแล้วก็ที่นอนลมสำหรับผู้ป่วย เพราะว่าเวลาที่คนไข้เรามาอย่างเช่นหลังสโตรกมีภาวะสโตรกใหม่ๆเนี่ยมาปั๊บเราต้องปรับเตียงหรืออะไรให้เหมาะสมกับคนไข้ ซึ่งบางคนคนไข้นอนราบกับพื้น แล้วก็มีสายสวนปัสสาวะมันไม่เหมาะที่ทำให้เกิดการติดเชื้อ แล้วก็การฟื้นฟูร่างกายของคนไข้ก็ไม่ดีพอ เราก็ยังต้องการรับการสนับสนุนอีก นี่ที่นี่คนไข้ของเราในกลุ่มของผู้พิการ ติดบ้านติดเตียงที่นอนเนี่ยก็อยู่ประมาณ 30-32 คนนะคะ แล้วในกลุ่มที่ว่าต้องการสนับสนุนในเรื่องอุปกรณ์ อย่างอื่นหรือวัสดุอย่างอื่นก็มีอย่างเช่นพวกแพมเพิร์สผ้าอ้อมผู้ใหญ่ หรือในกลุ่มของ เครื่องแผ่นรองซับประมาณนี้เนื่องจากกลุ่มนี้จะไม่ได้อยู่ในกลุ่มที่เราจะขอสปสช.ได้ เป็นกลุ่มผู้ป่วยแฝง หมายความว่ามาอยู่กับลูกหลาน หรือไม่มีใครดูแลแล้วเราเอามาอยู่ด้วย ทีนี้แล้ว ทางเราก็จะมีเกณฑ์ว่าในการขอต้องมีข้อจำกัด แล้วก็มีเงื่อนไขในการ ถ้าไม่ใช่เขาเรียกว่าความสามารถในการใช้ชีวิตประจำวันหรือ ADL ที่เราประเมินคนไข้ถ้ามากกว่า 11 อย่างเงี้ยเราก็จะอยู่อีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งก็จะให้แพทย์รับรอง ถ้าเป็นกลุ่มนอกนะมาเราก็ต้องหาผู้อุปการะ <laughs> ใจดีผู้ใจบุญนะคะมาช่วยในการ support ซึ่งถ้าบอกว่าในกลุ่มของ Long Term Care หรือสปสช.เราก็ขอได้แต่มันก็ไม่ได้ว่าเต็ม 100% นะคะ ก็มีที่แบบว่ามาให้ แล้วก็สนับสนุนส่วนมากเนี่ยค่ะหลวงพ่อ ก็ทางนี้ขอบคุณมาก เครื่อง suction ดูดเสมหะก็ยังต้องการอยู่นะคะ พวกเราก็ได้เตียงนอนคนไข้เวลาคนไข้มีภาวะช็อกมา บางทีเราเตียงนอนสำหรับเปคนไข้นะคะ เราไม่มีถ้ามีก็จะง่ายหน่อย <laughs> ก็ขอขอบคุณและก็สำหรับโครงการดูแลอาพาธของพระสงฆ์ทั่วไทยเนี่ยของพวกเราก็มีดูแลพระภิกษุสงฆ์เหมือนกัน ก็หนึ่งก็บางทีก็ไปล้างแผลให้ ที่วัดนะคะ ไปเปลี่ยนสายสวนปัสสาวะ ไปเปลี่ยนสาย ให้อาหาร ที่นู่นก็มีการดูแลแต่ของเราไม่ได้ดูแลเฉพาะเขตของรพ.สต.บางรักน้อยหมู่ 4 หมู่ 5 บางที ตำบลใกล้เคียงอำเภอใกล้เคียงอย่างเช่นเราติดกับบางบัวทองหรือวัดบางรักใหญ่ที่ไม่ใช่ของเราเป็นของอำเภอบางบัวทองเราก็ไป อย่างเช่นวัดสิงห์ไม่ใช่ตำบลบางรักน้อยก็ไปเนื่องจากว่าญาติหรือว่า ผู้ดูแลของพระนะคะเขารู้จักกับเราเขาเป็นคนไข้กับเราที่นี่เขาก็มาติดต่อให้เราไปดูแลให้ เป็นโครงการที่ดีมากเลย เพราะว่าได้ต่อชีวิต ได้ยื้อชีวิต ได้ช่วยชีวิต แล้วก็ลด เขาเรียกว่า ลดความทุกข์ พ้นขจัดความทุกข์พ้นความทุกข์ให้กับผู้ดูแลแล้วก็ผู้ป่วยได้นะคะก็กะขอบพระคุณอย่างมากค่ะ ขอบคุณค่ะ สาวก็มีครอบครัว พี่สาวอีกคนหนึ่งอยู่ด้วยกัน3ครอบครัว แล้วทีนี้เขาป่วยเป็นโรคเบาหวานความดันทั้งสามีภรรยาเนาะก็ได้เฉพาะเงินแค่ผู้พิการเดือนละ600 บาท ตอนนี้ก็คือแกเก็บของเก่าขาย บางทีพวกหนูก็เอาขวดน้ำเอาของอนามัยน่ะให้แกไปขาย แต่ทีนี้แกก็ต้องสะพายถุงปุ๋ย หนูเลยบอกว่าถ้าอย่างไงอยาก
ก็นี่ไง
ขอสนับสนุนรถซาเล้งหรือรถเข็นให้แกเข็นเพื่อไปเก็บของเก่านะคะหลวงพ่อจะได้ไหม
ก็เนี่ยก็ตามวัดต่างๆเนี่ย โยมอันนั้นได้หมดอ่ะ เชื่อผมเถอะ
คืออยากขอรถเข็นนะคะหรือว่าซาเล้งเพื่อให้แกเข็น แต่ว่าแกก็เดินเดินไม่ค่อยนั่งเพราะช่วงหนึ่งแกจะมีปัญหาเรื่องโรคตับและเรื่องของเพาะอาหาร ก็มีแนวโน้มว่าจะเป็นมะเร็งตับ แต่ด้วยความว่าก็พยายามเอาแกรักษา ทีแรกแกก็ไม่ยอมไปนอนติดเตียงเลยนะคะ นอนอยู่ที่บ้านไม่ออกก็บอกไม่ได้ ต้องแบบเหมือนเราไปเยี่ยมบ้านนะคะ เคสนี้หญิงก็ให้สภากาชาดของเหล่านายกของจังหวัดนนท์มาก็มอบเงินดูแล 1,000 กับพวกข้าวสารอาหารแห้งปลากระป๋อง แต่มันก็อยู่ได้ไม่ถึง 3-4 เดือนก็หมดละ
ใช่ใช่
แต่ทีนี้หนูก็พยายามหาผู้ใหญ่ใจบุญที่จะหาแบบว่า ไม่ให้แกต้องเดินถือถุงปุ๋ยอะค่ะ แล้วก็ให้แบบมีรถบ้างกับภรรยาแก2คนพอได้จุนเจือ เวลาหนูก็จะเก็บขวดน้ำเก็บของเก่ามาให้แกขาย บางทีเอาที่คอนโดของตัวเองบ้างขอพี่ขอนะพี่จะไปให้คนไข้พี่ขายประมาณเนี้ยค่ะ ถ้ามีก็ขอนอกรอบขอผู้ใหญ่ใจบุญ เดี๋ยวหนูพาไปดูบ้าน บ้านก็เป็นไม่ใช่บ้านตัวเอง ที่นอนก็ไม่มีก็นอนพื้น หนูก็พยายามหาอะไรมาช่วย support กัน อันนี้ก็คือหนูก็เพิ่งย้ายมานี่ได้3 ปีนะคะ หลวงพ่อ ก็เลยมา
โยมคนจังหวัดไหน
หนูคนจังหวัดอุบลราชธานีอำเภอวารินชำราบค่ะ หนูอยู่ต่างจังหวัดรอบนั้น
อ๋อ
ตรงนั้นคนไข้พวกหนูก็เยอะเขตแบบเนี้ย
เมื่อก่อน